ข้อ 4 3 บวก 2 เศษ 9 ส่วน 11เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ 3 บวก 2 เศษ 9 ส่วน 11 ข้อ 4 นี้เป็นจำนวนนับ บวกด้วยจำนวนคละ เราจะเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ 3 ด้านหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมก่อนค่ะ เท่ากับ 3 2 เศษ 9 ส่วน 11 อยู่ในรูปของจำนวนคละ เขียนให้อยู่ในรูปของการบวกก็จะได้ว่า บวก 2 2 ก็คือมาจากจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าของจำนวนคละนะคะ แล้วก็บวกด้วยเศษส่วนที่เหลือ บวกด้วยเศษ 9 ส่วน 11 2 เศษ 9 ส่วน 11 เขียนในรูปการบวกก็จะได้ว่า 2 บวกเศษ 9 ส่วน 11เราจะทำการบวก 3 กับ 2 นะคะ 3 ไว้ในใจ 2 กลางออกมา นับรวมกัน 3 แล้ว 4 5 จำนวนนับรวมกันได้ 5ก็ต้องนำไปบวกกับเศษส่วนที่เหลือ บวกด้วยเศษ 9 ส่วน 11 5 บวกเศษ 9 ส่วน 11 ก็เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ว่า 5 เศษ 9 ส่วน 11 ข้อ 4 3 บวก 2 เศษ 9 ส่วน 11 ตอบ 5 เศษ 9 ส่วน 11 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.